การแข่งขันการประกวดผลงานด้านซอฟต์แวร์ของกองทัพอากาศ มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและสนับสนุนกำลังพลที่มีความรู้ความสามารถในการพัฒนาซอฟต์แวร์ ทั้งในด้านยุทธการและงานสนับสนุน ตลอดจนมุ่งเน้นให้เกิดการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีใหม่ที่มีการพัฒนาอย่างก้าวกระโดดในปัจจุบัน เพื่อเตรียมพร้อมกับการพัฒนาด้านเทคโนโลยีแห่งอนาคต ซึ่งได้มีการพัฒนารูปแบบการจัดการแข่งขันให้ทันสมัยตามเทคโนโลยี ตลอดจนสอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาของกองทัพอากาศ ตามแผนยุทธศาสตร์กองทัพอากาศ ยี่สิบ ปี และปรับเปลี่ยนให้เข้ากับสถานการณ์ของโลกในปัจจุบัน อาทิ การจัดการแข่งขันในรูปแบบออนไลน์ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้จัดพิธีปิดการแข่งขัน และจัดนิทรรศการ แสดงผลงานในรูปแบบ Metaverse ซึ่งถือเป็นครั้งแรกของกองทัพอากาศ และนับได้ว่าเป็นหน่วยงานของรัฐที่สามารถพัฒนาและนำเทคโนโลยี Metaverse มาประยุกต์ใช้เป็นอันดับต้นๆของประเทศ และได้รับเกียรติจากผู้บัญชาการทหารอากาศ และผู้บังคับบัญชาระดับสูงของกองทัพอากาศ มาร่วมพิธีผ่านทางระบบ Metaverse และในปีนี้ ศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ ได้ยกระดับการจัดการแข่งขัน โดยมีจุดมุ่งหมายในการสร้างและพัฒนากำลังพล ให้มีขีดความสามารถทางด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์ เพื่อลดการพึ่งพาจากภายนอก ภายใต้คอนเซปต์ Software for Unbeatable Air Force ซึ่งในปีนี้ได้ให้โอกาสสำหรับผู้เข้าแข่งขันที่ไม่มีความรู้พื้นฐานทางด้านการพัฒนาซอฟต์แวร์ สามารถลงสมัครเข้าร่วมการแข่งขัน โดยได้มีการจัดฝึกอบรมบูตแคมป์สำหรับผู้เข้าร่วมแข่งขัน รวมถึงนายทหารเทคโนโลยีสารสนเทศของหน่วยขึ้นตรงกองทัพอากาศ และผู้ที่สนใจ ตลอดจนผู้แทนจากกองทัพบก กองทัพเรือ เป็นจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบเอ็ด คน ซึ่งได้แบ่งการอบรมบูตแคมป์ออกเป็นสองครั้ง โดยครั้งที่หนึ่ง มุ่งเน้นการเตรียมการพัฒนาซอฟต์แวร์ตามมาตรฐานสากล โดยมุ่งเน้นการให้ความรู้ตั้งแต่กระบวนการ Software Requirement Analysis การจัดทำ Use Case Diagram การจัดทำเอกสาร Software Implementation การจัดทำ Software Project Planning การออกแบบ User Experience ยู เอ็กซ์ User Interface ยู ไอ ตลอดจนการประเมินคุณภาพซอฟต์แวร์ และการอบรมในครั้งที่ สอง มุ่งเน้นการทำเวิร์กช็อป การพัฒนาแอปพลิเคชันโดยซอฟต์แวร์ Suite หรือ Odoo การใช้งาน GitLab การยืนยันตัวตนแบบหลายปัจจัย หรือ Multi-Factor Authentication การเขียน Mobile Application การทำระบบจองห้องประชุมผ่าน ไลน์ และออกแบบให้มี Project Coaching เพื่อแลกเปลี่ยนให้คำแนะนำแก่ผู้เข้าแข่งขัน ซึ่งวิทยากรในการอบรมบูตแคมป์ทั้งสองครั้ง ล้วนแล้วแต่เป็นข้าราชการทั้งนายทหารชั้นสัญญาบัตรและนายทหารชั้นประทวนของศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ จากผลการฝึกอบรมมีผลงานด้านซอฟต์แวร์ ส่งเข้าร่วมการแข่งขันในรอบตัดสินทั้งสิ้น สิบสาม โปรแกรม และในปีนี้ ศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ ได้เชิญกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิจากหน่วยขึ้นตรงของกองทัพอากาศ ทั้งในส่วนงานยุทธการและงานสนับสนุนจำนวน เก้า หน่วย รวมทั้งสถาบันเทคโนโลยีป้องกันประเทศ มาร่วมเป็นคณะกรรมการพิจารณาตัดสินผลการแข่งขัน เพื่อเฟ้นหาผลงานด้านซอฟต์แวร์ และนักพัฒนาซอฟต์แวร์ของกองทัพอากาศ ซึ่งผลงานที่ได้รับรางวัล จะต้องเป็นผลงานที่นำไปใช้ได้จริงในกองทัพอากาศ อย่างเป็นรูปธรรม สามารถประหยัดงบประมาณในการจัดซื้อจัดจ้างจากผู้ประกอบการภายนอก โดยการพัฒนาจะต้องดำเนินการพัฒนาให้เป็นไปตามขั้นตอนต่างๆตามมาตรฐาน ซึ่งศูนย์ซอฟต์แวร์กองทัพอากาศ ได้ผ่านการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ สองเก้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ เพื่อก้าวสู่การเป็น Software for Unbeatable Air Force